ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 17 กรกฎาคม พศ 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องเฮากันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวพ่อพันธุ์มาแบ่งพี่น้องนะครับ เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับไกลก็ 200 กิโลเมตร เฮาก็จัดส่งให้โดยปกติก็จัดส่งทั่วประเทศครับถ้ามันไกลกันหนาเจียดจากเฮาส่งฟรีให้แล้วก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายยายห้างครับเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับ นี่คืองัวพ่อพันธุ์อายุ 3 ปีเนี่ยใส่งานได้แล้วนะครับพี่น้องครับ ความสูงกะ150บวกครับนี่ครับหนาโหนกนอกตั้งไข่หำดำ บ้องสวยดอกจอกสวยอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ FC ท่านใดหาไปคุ้มคอกหาไปคุ้มฝูง หรือหาไปจูงเสื่องน้ำบาน กับบ่ผิดหวังเลยครับพี่น้องครับเสื่องเก่งอยู่ครับพี่น้องครับ โดยปกติเจ้าของเก่าเราเสื่องละ700น้ำบานครับ นี่ครับผมก็ไปขอ ซื้อขอแบ่งเรามา ว่าเพื่อFC อยากได้ นี่ครับ เพราะว่า FC โทรมาให้หางัวพ่อพันธุ์ให้หลายครับเพราะว่าตัวนี้มันพ่อไปวัดไปว่าได้ กับราคาบ่แพงครับขายเบือดเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ครับแบ่งกันราคาเนี่ยไปเลยครับเอาไปในราคา 38,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 38,000 บาทให้เฮากับบริการส่งฮอดบ้านฮอดซองเฮาก็จังเก็บเงินเลยครับ โดยปกติโดยรวมส่วนทรงองค์เอวนี่ก็ สวยงามตามท้องเรื่องแหละครับ นี่ครับเดี๋ยวซี่ไอ้หอยซี่จุงวันดากไปน้ำพุ่นให้ FC เมืองด่างนะลูก หันมาลูกพี่มันจังว่าย้อนเสียงนี่ครับ งัวเชียงเชียงครับงัวนิสัยดีครับบ่ฝืดบ่ฟัดครับเด็กน้อยจูงได้นี่ลูกไส้ผมจูงได้ครับ แม่นผมบ่ได้ขายผมก็กาวาสิให้ลูกไส้ เสื่องละ700น้ำบานเงินแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ เพราะว่า ในยุคนี้ซอยกันไปครับเสื่องถือไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับยืนสวยครับทาสวยครับพี่น้องครับ นี่ครับนาโนงโนครับ นาโนงดีครับ นอกตั้งครับพี่น้องนอกตั้งอยู่ครับ ย้ำว่า 38,000 นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ครับส่วนทรงเอวงัวดีบ่มีตำหนิด้วยครับ เห็นคลิปเราโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าไงครับพี่น้องครับถึงแม้นยุคตะกี้บ่ได้หรอกครับ ยุคตะกี้ต้องมี40,000บวกไปหา50,000กว่าครับงวดตัวนี้ครับ อันนี้ขายตามยุคตามสมัยเนาะครับพี่น้องครับ ครับกินหญ้าดีครับพี่น้องครับ กินหญ้าดีแล้วก็งัวนิสัยดีแม่นอยู่ตัวเดียวกับบ่ห้านเจ้าของครับปกติงัวพ่อพันธุ์นี่ถ้าแม่นอยู่ตัวเดียวถ้าแม่นบ่ได้เสื่องงุนหงิดห้านเจ้าของอันนี้ ตามที่ผม เห็นน้ำเล่าหลายๆเดือนมาที่ผมไปนำสื่อเล่าหรอครับพี่น้องครับ ไปนำสื่อเล่างัวตัวนี้บ่หึดบ่หัดไหมครับพี่น้องครับแม่นแปลกกินเข้าไปใกล้กับว่าเป็นหยังจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับโดยปกติแล้วงัวพ่อพันธุ์นี่ถ้าบ่ได้เสื่องบ่ได้หยังมันหึดมันหัดตัวครับ มันสู่เจ้าของนะครับถ้ามันเว้าตามหลักครับอันนี้บ่สู่เจ้าของเชื่องครับ ครับมึงชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งของเฮาก็เช่นเดิมครับอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันอย่าโทรความสะใจครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวครับพี่น้องครับ การซื้องัวพ่อพันธุ์นี่มันก็ มันได้ประโยชน์สองต่อได้ประโยชน์สองต่อเลยครับพี่น้องครับ ต่อแรกนี่เฮาเสื่องรับจ้างได้ครับพี่น้องครับเสื่องรับจ้างไปนำ ขุนไปในโตไปนำ บัดนี้ถ้ามันอ้วนขึ้นมาเนาะครับพี่น้องครับเฮาก็ขายเลยทุนไปอีกได้ครับ ถ้า FC ท่านใดที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆมาที่ว่างัวพ่อพันธุ์ที่ผมถ่ายลงช่อง YouTube ที่ว่ามาเซิ่งงัวผมอยู่ตรงหน้าครับงัวตัวนั้นเพิ่นซื้อมา65,000ครับบัดนี้เราหัวจะขายปีนี้เราขายได้เงิน87,000นะครับพี่น้องครับเราเลี้ยงไปนำขุนไปนำครับพี่น้องครับอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าเราเลี้ยงไปนำเซิ่งไปนำขุนไปนำต่อเซิ่งเราก็ได้เงินหลายหมื่นแล้วครับบัดนี้เรามาขายงัวได้เงินขายงัวพ่อพันธุ์นี่ได้กำไรมาอีก20,000 กว่าบาทแสดงว่าเรามีกำไรบักหลายบาทครับพี่น้อง อันนี้มันได้ประโยชน์สองต่อครับงัวพ่อพันธุ์ครับอันนี้ก็คือบอกกันตามความเป็นจริงครับบ่แม่นว่าเว้าดีใส่งัวเจ้าของครับงัวทุกตัวครับงัวพ่อพันธุ์ครับมันได้ประโยชน์สองต่อครับพี่น้องฝากเป็นแนวทางเลยครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้แค่38,000ครับย้ำว่า38,000ราคาเนื้อครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตาม ลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำนะครับพี่น้องครับ ขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ